One News ตรงไปตรงมา
และในขณะนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่อุทัยธานีเดินทางไปถึงแล้วนะครับเพื่อมอบโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านอย่างที่เราได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับเราจะไปติดตามรายงานสดในพื้นที่จากคุณรุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์ครับรายงานมาจากอุทัยธานีครับ
นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเป็นสักขีพยานมอบหนังสืออนุญาตให้ประชาชนเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของสปก.นะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะครับว่าพื้นที่ที่ได้ไปทั้งหมดต้องบริหารให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเป็นสักขีพยานมอบหนังสืออนุญาตให้ประชาชนเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินโดยสหกรณ์ปฏิรูปที่ดินระบำจำนวน 331 ครัวเรือนนะครับซึ่งเป็นการแบ่งเนื้อที่จาก 3,239 ไร่ซึ่งเป็นที่ดินว่างเปล่าที่ได้มาจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ที่เคยใช้ประโยชน์และหมดสัญญาจากสปก.ไปแล้วนะครับโดยมีการจัดสรรในรูปแบบของสหกรณ์โดยที่จะไม่ให้ประชาชนนั้นได้ถือครองที่ดินครับ โดยนายกรัฐมนตรีก็ระบุบนเวทีนะครับว่ารู้สึกดีใจนะครับที่นโยบายนั้นถูกผลักดันจนสำเร็จทำให้เห็นว่าประชาชนที่ไม่มีที่ทำกินไม่ต้องบุกรุกผืนป่าอีกแต่หลังจากนี้นะครับต้องวางแผนว่าพื้นที่ 5 ไร่ที่ได้รับไปนั้นจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดพร้อมกับเสนอแนวทางการบริหารที่ดินนะครับว่าจะสามารถแบ่งที่ดินบางส่วนให้กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินั้นเช่าเป็นทำเป็นที่แก้มลิงกักเก็บน้ำได้หรือไม่ซึ่งในส่วนนี้นะครับยังคงต้องดูข้อกฎหมายว่าสามารถทำได้มากน้อยเพียงใดครับ นอกจากนี้นะครับนายกรัฐมนตรียังระบุนะครับว่าต้องหาวิธีทำอย่างไรให้สหกรณ์นั้นมีความเข้มแข็งและมีธนาคารเป็นของตนเองได้ครับ ขณะที่บรรยากาศการรักษาความปลอดภัยนะครับวันนี้เป็นไปอย่างเข้มงวดนะครับซึ่งก็มีการตรวจค้นบุคคลที่จะเข้าร่วมงานอย่างละเอียดนะครับรวมถึงมีการตรวจสุขภาพมีการตรวจอุณหภูมิร่างกายของผู้ที่เข้าร่วมงานด้วยครับ นอกจากนี้นะครับนายกรัฐมนตรียังจะต้องมาตรวจสอบความคืบหน้าของการแก้ปัญหาภัยแล้งในจังหวัดอุทัยนะครับซึ่งจะเป็นการฟังบรรยายในการ บริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วย ทับสะเหลาครับ
ครับขอบคุณครับคุณรุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์รายงานสดมาจากอุทัยธานีนะครับ
One News ตรงไปตรงมา